โทรทัศน์รวมใจเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย เสนอ
อ่ะพอแล้ว
พอแล้ว สวัสดี
ดีครับ นี่คือรายการบ่ายซ่าฮาเฮ
คึกคืนกันแบบนี้นะฮะต้อนรับพรุ่งนี้วันหวยกิน
ครับฮะ วายหวยกินวันนี้ก็ฝันกันก่อนนะแล้วครับ
อ่า
ผมเชษฐ์เชิญยิ้มนะฮะจะมาเจอกับท่านผู้ชมนะฮะ
ครับ
ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบหกนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
ครับผมแน่นอนครับมีเช่ก็ต้องมีต๋องชวนชื่นนะครับ
ครับ
คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการของเราได้นะฮะทางช่องพอใจชาแนลนะครับเบาใจทีวีแล้วก็เพลินใจทีวีนะครับท่านที่อยากจะชมในช่องของออนไลน์นะครับก็
ครับ ครับ
search มาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พอใจชาแนล ดอท คอม นะครับ
นะครับ
เจอพวกเราแน่นอนนะฮะพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่พวกเราเชิดหน้าชูตา
ฮะ
<laughs> เพราะเราจะ
<laughs> วันหวยออกอ่ะงวดที่ผมให้เลยอ่าเก้าเก้า
เก้าเก้า
เป็นเป็นหวยตาม
หวยตามตามจากไหนอ่ะ
ตามมาเก้าสิบเก้างวดแล้วครับ
<laughs> ไม่ถูกสักทีนะครับก็เขาบอกอยู่แล้วนะฮะสลากกินแบ่งรัฐบาล
อ่า ทำไมครับ
เอาเขาก็แบ่งกับรัฐบาลเขาไม่ได้แบ่งประชาชนสักหน่อย
โอ้ถ้าคิดงี้ได้ก็ไม่ต้องซื้อกันนะครับ
อ่า
อ่ะสนใจเจนี่ฟู้ดโทรช่วงเวลานี้ฮะทีมงานหยองลูกหยีจะส่งถึงบ้านเลยนะครับ
ครับผม
อ่ะช่วงนี้หาอย่างเดียวพี่ต๋อง
อ่ะมาเลยครับช่วงแรกครับกับแก๊กซ่าไฮ
ซ่าฮา เฮ
ช่วงกักซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
อ่ะมาถึงแก๊กแรกครับวิธีลดโลกร้อนของคุณเชษฐ์ทำไงครับ
อ่ะ ครับ ไม่ยากครับ
ทำยังไงฮะ
ไปนอนในตู้เย็นครับ
ครับผมเพราะว่าตู้เย็นเนี่ยมันจะทำให้คอมเพรสเซอร์โอ้ ไม่ใช่อย่างนั้นหมายถึงลดภาวะโลกร้อนเพราะทั่วโลกตอนนี้นะฮะสภาวะของอากาศเนี่ยมันเปลี่ยนแปลง
อ๋อ ครับ ใช่
หน้าร้อนฝนก็อาจตก
ถูกต้อง
อ่าหน้าฝนตกอากาศร้อนอย่างเงี้ยมันเปลี่ยนแปลง
ใช่มันเปลี่ยน มันเปลี่ยนไปเรื่อยแล้วเป็นยังไงไปดูกันไปดูกัน
อ่ะไปดูแก๊กนี้ครับลดโลกร้อน
ครับ
นี่จอร์จ
ครับ
เนี่ยบ้านเราเมืองเราเขาบอกตอนนี้ช่วยกันรณรงค์เกี่ยวกับลดโลกภาวะโลกร้อน
อ่า
นี่ดีนะดีนะที่เขารัฐบาลเขาออกมาเนี่ยให้ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกแทนถุงอะไรเนี่ย
อืม
แทนโฟมแทนอะไรมันจะได้ลดภาวะได้
เพราะพวกถุงพลาสติกอะไรนะกว่าจะทำลายโอ้โหบอกเป็นร้อยร้อยปีเออ
นั่นแน่นอน ใช้ถุงผ้าสบายใจไปห้างแล้วก็เอาถุงผ้าใส่
อืม อืม
ไม่ต้องเอาถุงพลาสติก
อ่า
ไปตลาดแล้วก็ใส่ถุงผ้า
ใช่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 
ไม่ต้องเอาถุงพลาสติก
อ่า
เนี่ยมันก็ช่วยลดภาวะโลกร้อนได้
อืม
นี่ตอนทำงานน่ะดิ
ทำไมอ่ะ
ก็ออกมาทำงานเล่นตลก เลิกตีสอง
อ่า
ไอ้เมีย โทรมาเลย
โทรมาทำไมอ่ะ
ทูนเอ้ย เลิกเล่นตลกแล้วซื้อก๋วยเตี๋ยวน้ำมาฝากหน่อยนะ
เออ
ลูกชิ้นน้ำใส
โอ้โหต้องเอาน้ำใสด้วยน้ำขุ่นไม่เอา
เออเขาอยากกินน้ำใสนะ
อ่าอ่า
ไอ้ความหวังดีเราเห็นเมียจะหิวไง
อือฮึ
อ่ะซื้อไปให้เขาบ้าน
เออ
พอซื้อไปขับรถไปถึงบ้าน จอดเอ้ยทะเลาะกันจะเป็นจะตายบ้านจะแตก
ทะเลาะกันเรื่องอะไรอ่ะ
ก็มีจะกินก๋วยเตี๋ยวน้ำดันเอาก๋วยเตี๋ยวแห้งให้มัน
เอามันจะแห้งได้ยังไงอ่ะ
เอาก็เราลุยลดภาวะโลกร้อน
อ่า
ใส่ถุงผ้าไปพอไปถึงบ้านกลายเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้ง
ก๋วยเตี๋ยวน้ำใส่ถุงผ้าไป
อืม เออ
กลายเป็นก๋วยเตี๋ยวแห้ง
หวังดีไหมเราหวังดีไหมช่วยลดภาวะโลกร้อน มันด่าเรา
ฉันว่าแกรณรงค์เยอะไปเปล่าวะ
นี่ยังเท่านั้นยังไม่เท่าไหร่นะไอ้ช่วยลดลงเนี่ยนะ ผมอยู่กับเมียคนนี้มาสิบปี
สิบปี
สิบปีนี่ไม่เคยมีลูก
เป็นหมันเปล่า
ไม่จะเป็นหมัน ใส่ถุงคลุม
อ๋อ
ใส่ถุงคลุม
อืมคุมกำเนิดเหมือนกันเออเออเออ
เออคุมกำเนิดกลัวว่าจะมีลูกมากจะยากจน
อืมอืม
เดี๋ยวมีลูกมากแล้วยากจนอย่างงู้นอย่างนี้
อ่า
เราก็เลยใส่ถุงคลุมมาตลอด
อ่า
พอรัฐบาลสั่งว่าช่วยลดภาวะโลกร้อน
อืม
เชื่อไหม เมียท้อง
เอ้า จะไปท้องอะไรไงในเมื่อเราใส่ถุงอยู่
อ่ะก็เราเลิกใช้ถุงยางมาใช้ถุงผ้าแทนไง
จะบ้าใส่ถุงผ้ามันก็ท้องมาสิ
เออคนละถุงกันตะทูน
ใช่อ่ะเดี๋ยวไปดูของผมเลยเขาต่อแถวแจกส้มกันเขาแจกยังไง
เออ เฮ้ย ไม่เคยเจอเคยจะเจอต่อแถวแจกถุงยังชีพ
ไอ้ไอ้นั่นน้ำท่วม
เออเนี่ยดิเออ
อ่ะไปดูกันเลยครับ
ใช่ครับ
อ่าอ่า
อะไร
นี่มีเรื่องจะเล่าให้ฟัง
อ๋อ
ยังไม่ได้เล่า
<laughs> รู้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 
ฟังก่อน ยังไม่ได้เล่ารู้ได้ไงอ่ะ
มีเรื่องอะไรเรื่องอะไรเรื่องอะไร
ก็นี่มันมียายหลานอยู่คู่นึงเขาอยู่ด้วยกันที่กรุงเทพ
อืม อ๋อเหรอ
แต่ว่าไอ้ตัวหลานเนี่ยหลานสาวเขาอะทำงานกลางคืน
ทำไม อ๋อหมายถึงว่าทำงานกลางคืนเป็นหญิงบริการ
ใช่เป็นผู้หญิงบริการกลางคืน
เอาแล้วยายว่าไงอ่ะ
ก็เขาไม่ให้ยายรู้กลัวยายรู้ไง
เหรอ
ก็เลยบอกยายว่าออกไปทำโอ
เออ อ๋อ
ออกไปทุกวัน
อ๋อออกจากบ้านทุกวันเลยกลางคืนเนี่ยเพื่อไปทำโอ
ใช่ อืมแต่จริงๆก็คือไปนั่นแหละไปทำงานอย่างว่า
อืมอืม แล้วแล้วเป็นไงแล้วเป็นไงแล้วเป็นไง
แล้วทีนี้วันหนึ่งตำรวจเขาก็ลงพื้นที่
อ๋อเหรอ
อืมเขาคว้านจับผู้หญิงบริการสถานบริการนะ
จับลงพื้นที่หมดเลย
ใช่ก็สาวๆทั้งหลายแหล่เขาก็ยืนต่อแถวกัน
หมายถึงว่าต่อแถวเนี่ยเพื่อที่จะเสียค่าปรับ
ใช่ก็ตำรวจเขาจับไงเขารณรงค์อยู่ช่วงนั้น
อ๋อ เหรอ
ตีห้าแล้ว
อ่า
ยายเห็นหลานยังไม่กลับบ้าน
อ่า
แต่ว่ายายเขาไปตลาดไง
อืมอืม
ตอนเช้ายายต้องไปตลาดทุกเช้าอยู่แล้วนี่
ทุกเช้าเออเออเออ
แต่วันนั้นหลานก็ยังไม่กลับแต่ก็ยังไม่ได้เอะใจอะไรหรอก
อืม
ไปถึงตลาดไปเจอเขาต่อแถวยาวเหยียดเลย
ยายไปเจอเหรอ
ไปเจอเห็นหลานตัวเองอยู่คนแรกเลยแถวหน้าเลย
หลานอยู่หัวแถว
เดินเข้าไปหาหลานมาทำอะไรเนี่ย
เออ
ไม่กลับบ้านกลับช่อง
แล้วหลานเป็นไง
หลานก็กลัวยายรู้สิอ่ะ
เออเออ
ก็บอกยายยาย
เออ
เขาแจกส้มกัน
อ๋อเหรอ
เออบอกยายว่าเขาแจกส้มมาต่อแถวยืนรอรับส้ม
เออเออ
ทีนี้ยายก็เดินหายไป
เออเออ
ไอ้หลานก็ดีใจนึกว่ายายกลับไปแล้ว
เออ
ที่ไหนได้ล่ะ
ทำไมอ่ะ
ยายไปยืนต่ออยู่ท้ายแถว
ต่อท้ายแถว
เออ
อะไรเป็นไง
ก็พอมันมาถึงยายปุ๊บเนี่ยคนแรกคนที่สองไปเสร็จใช่ไหม
เออ
ยายเขาก็มาถึงตายายละ
อ่าอ่า
ยายมาถึงตำรวจ
เออ
ตำรวจถามเลย
ถามว่า
ยายยาย
อืม
อายุปูนนี้แล้วอะ
เออ
ยังทำไหวอยู่อีกเหรอ
นั่นไง
ยายก็ตอบเลย
ทำไม
มันจะไปยากอะไรแล้ว
ทำไม
ก็ถอดฟันปลอมออกแล้วก็อมอมดูดดูดมันก็ได้
ยายนึกว่าแจกส้มอ่ะ
ก็ยายไม่รู้หลานมันโกหกไง
อ่ะแหมเรื่องนี้นะก็ธรรมดานะฮะอ่ะ
ครับ เข้าใจผิด
ช่วงนี้เดี๋ยวเราพักดื่มเจนี่ฟู้ดให้สดชื่นนะฮะในช่วงหน้ากลับมาครับกับแจกซ่า
แจกซ่าฮาเฮ
ฮาเฮ
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
คือผมมากระโตเดกระโตเดกระโตเดกระโตปลาคือคือผมมากระโตเดกระโตเดโอโตโต
โซโซดูสาชาขาเราก็ไปจากโกมาลองโอโออยู่คาโกโก
โอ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 
ฟ้าคือ
คือผมมาโอ้โห
ต่อพอ <laughs> เปลี่ยนเพลงเรื่อยรายการเรา
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการครับช่วงนี้คือช่วงแจกซ่าฮา
แจกซ่าฮา เฮ
เฮ
นะครับโทรเข้ามาเลยนะฮะศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปดถึงเก้านะครับ
ครับผมอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้
อ่ะไปชมกติกาและของรางวัลกันเลยนะครับ
ไก่เลยครับ
กติกาแจกซ่าฮาเฮ เราจะมีแผ่นป้ายทั้งหมด สิบ แผ่นป้าย ภายใน สิบ แผ่นป้ายนี้จะมีเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ ห้า กล่อง กล่องเล็กอีก ห้า กล่อง เราจะทำการคล้าแผ่นป้ายทั้งหมด แล้วเลือกมาเพียง สาม แผ่นป้าย จากนั้นพิธีกรจะเปิดเฉลยให้ หนึ่ง แผ่นป้าย แล้วให้คุณผู้ชมทายต่ออีก สอง แผ่นป้าย ว่าหลังแผ่นป้ายนั้นจะเป็นเจนี่ฟู้ดกล่องเล็ก หรือเจนี่ฟู้ดกล่องใหญ่ หากตอบถูกทั้งหมด คุณผู้ชมจะมีสิทธิ์เปิดป้ายรางวัลหนึ่งครั้ง และแผ่นป้ายรางวัลทั้ง ห้า ใบ มีรางวัลดังนี้ค่ะ กาแฟปรุงสำเร็จชนิดผงตรานาโนคอฟฟี่ สอง กล่อง มูลค่า สี่ร้อยห้าสิบ บาท เสื้อที่ระลึกจากทางรายการ คุณผู้ชมสามารถเลือกได้ ระหว่างเสื้อแจ็คเก็ตจากเจนี่ฟู้ดหรือเสื้อจากสโมสรเจนี่ฟู้ดสมุทรสงคราม เอฟ ซี เงินสด หนึ่งพัน บาท เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ดกล่องเล็ก มูลค่า สองพันสองร้อย บาทและถ้าหากเปิดพบป้ายนายพลคนขอนแก่น รับไปเลยเงินสดจำนวน สองพัน บาท เริ่มโทรเข้ามาตอนนี้เลยนะคะ ศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปด ถึง เก้า
เอาละครับตอนนี้ก็รับทราบกติกากันแล้วนะครับอยากจะบอกคุณผู้ชมนะฮะซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะฮะรายการของเราเนี่ยเป็นรายการสดก็มีผู้ชมโทรเข้ามาร่วมสนุกเล่นเกมกันเยอะแยะมากมายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะฮะบางท่านนี่รู้เวลา
ครับ ว่า ครับ ครับ ครับผม
on air อยู่แล้วนะฮะก็จ้องที่จะโทรมาเล่นเกมอย่างเดียว
อ่า ครับ
นะฮะถ้าใครที่โทรมาจ้องเล่นเกมอย่างเดียวโดยไม่ได้ชมรายการของเรานะฮะ on air สดๆเราขอตัดสิทธิ์นะครับให้เฉพาะคนที่ชมรายการนะครับแล้วก็โทรมาร่วมสนุกกับเรานะครับเอาละครับสายแรกครับ
เราตัดสิทธิ์เลย ครับ ครับผม อ่ามาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
อารยานครปฐมค่ะ
โอ้ยจำเสียงได้เลยคุณอาริยาแน่ๆนครปฐมรับชมทางช่องอะไรครับ
เพลินใจค่ะ
เพลินใจนี่นั่งอยู่หน้าทีวีหรือเปล่า
อ่าเพลินใจ
นั่งอยู่ค่ะ
ผมใส่เสื้อสีอะไรครับ
ใส่สีน้ำตาลลายเหลืองค่ะ
โอเคโอเคถูกต้องอ่ะเปิดเลย
อ่าอ่าอ่า ครับผม
ป้ายแรกนะครับอ่านะครับเป็นเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องใหญ่และเจนี่ฟูดกล่องเล็กครับ
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กนะขอยเล็กนะครับขอยเล็กครับผมอ้า
กล่องเล็กกล่องเล็กหอยเล็กหอยเล็กอ่า
วเล็กแล้วครับ
เหลือป้ายสุดท้ายครับเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กนะขอยเล็กครับขอยเล็กครับขอยเล็กครับ
กล่องเล็กหอยเล็กหอยเล็กหอยเล็กโอ้โห
กล่องใหญ่นะ
เป็นกล่องใหญ่ครับคุณอาริยาไม่ได้ครับพรุ่งนี้โทรมาใหม่นะครับวางสายให้สนิทด้วยสวัสดีครับ เอาละครับโทรเข้ามาได้เลยนะฮะถ้าอยากได้ของรางวัลของเราแล้วก็ยังเหลือเพียบเลยนะฮะทุกแผ่นป้ายนะครับ แต่ท่านโทรมาวันนี้ถ้าได้ของรางวัลขอสงวนสิทธิ์เป็นอาทิตย์หน้านะครับแต่โทรมาวันนี้ยังไม่ได้ก็
ครับผม โทรได้สนุก
โทรพรุ่งนี้ได้นะฮะต่อสายต่อหนึ่งท่านต่อวันนะครับอ่ามาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
สศิธรค่ะ
ชื่ออะไรนะ
สศิธรค่ะ
สสิธรนะฮะ
ค่ะซีคอนสแควร์ค่ะ
อะไรนะ
ซีคอนสแควร์ค่ะ
จากซีคอนสแควร์อ่ะรับชมทาง
อ๋อจากซีคอน
ค่ะ
ช่องอะไรครับ
อะไรนะคะ
รับชมทางช่องอะไรฮะ
พอใจทีวีค่ะสี่หกค่ะ
พอใจอยู่อยู่หน้าจอเปล่า
ค่ะอยู่ค่ะ
พี่ต๋องใส่เสื้อสีอะไรพี่ต๋องอะ
ถามทำไมคะ
เอาถามดูว่าดูจริงหรือเปล่า
สัญญาณไม่ค่อยดีเลยค่ะพี่
อ่าปิดปิด
สัญญาณไม่ดีด้วย
ปิดเสียงทีวีฮะปิดเสียงทีวีด้วยครับ
ปิดเสียงทีวี
ค่ะปิดแล้วค่ะปิดแล้ว
ปิดแล้วเสียงสถิธรนี่คุ้นมากนะถ้าผมเฉลยนี่
อ่าพี่ต๋องพี่ต๋องใส่เกงสีอะไร พี่ต๋องใส่เกงสีอะไรครับ
ไม่ค่ะ โอ้สัญญาณโทรทัศน์ที่บ้านไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ
อ๋อสัญญาณไม่ดีอ้าว
หมุน
ถ้าถ้าไม่อยู่หน้าจอเนี่ยเราไม่ให้นะครับ
ฝนมันตก
อ๋อฝนมันตกอ่ะให้ไหมให้ไหม
อ่าเปิด ให้ให้ให้เอา
อ่าโอเคให้สายนะครั้งเดียวไม่ให้นะต่อไปอ่ะป้ายแรกครับอ่าแล้วครับ
ค่ะ
เป็นเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กและเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่อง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 ใหญ่ค่ะกล่องใหญ่
กล่องใหญ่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 
ขอใหญ่ครับขอใหญ่ขอใหญ่อ่าเล็กครับผม
อ่าแล้วครับ เป็นกล่องเล็กนะคุณสศิธรนะครับไม่ได้นะครับพรุ่งนี้ดูทีวีด้วยแล้วโทรมาใหม่นะครับสวัสดีครับ
พรุ่งนี้โทรมาใหม่
เอาละครับโทรเข้ามาได้เลยนะครับของรางวัลยังไม่ออกมาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณอะไรครับ
กิติรักษ์ครับ
กิติรัตน์จากนนทบุรีใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ารับชมทางช่องอะไรลูก
พอใจครับ
พอใจนะอยู่หน้าทีวีไหม
อยู่ครับ
พี่ต๋องใส่เกงสีอะไรวันนี้
ใส่สีส้มครับ
โอเคถูกต้องอ่ะป้ายแรกเปิดเลยนะครับอ่านะครับ
โอเคถูกต้อง
เป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กครับป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ครับกล่องใหญ่
กล่องใหญ่เอาขอใหญ่นะจ๊ะขอใหญ่โอ้โห
ขอให้ใหญ่นะลูกนะโอ้ ย
เป็นกล่องเล็กนะครับ
เป็นกล่องเล็กนะลูกไม่ได้พรุ่งนี้โทรมาใหม่นะวางสายให้สนิทนะสวัสดีครับโอ้นี่แฟนคลับเราเลยนะครับเอามาอีกแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณอะไรครับ
บัวชมพูจากอุดรค่ะ
ว้ายคนอุดรบัวชมพู่รับชมทั้งช่องยังน่ะเนี่ย
บัวชมพู
พอใจค่ะ
พอใจเนาะอยู่หน้าทีวีไหม
พอใจเนาะ
อยู่หน้าอินเทอร์เน็ตค่ะ
อ๋อ
อยู่หน้าอินเทอร์เน็ตอ๋อดูทางเน็ตผมใส่เสื้อสีอะไรครับ
ลายดำเหลืองค่ะ
โอเคเปิดเลยดูทางเน็ตอ่าแล้วครับป้ายแรกครับ
โอเคถูกต้อง อ่า
เป็นเจนี่ฟูดกล่องเล็กครับป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่
กล่อง
กล่อง
ค่ะ
ใหญ่ขอใหญ่นะครับขอใหญ่ครับผม
ใหญ่ ขอให้ใหญ่เอาละ
ใหญ่ครับผม
เหลือป้ายเดียวครับเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
ขอขอเล็ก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 
กล่องเล็กกล่องเล็กกล่องเล็ก โอ้โห
ใหญ่นะอ้าว
กล่องใหญ่นะครับไม่ได้นะครับวางสายสนิทพรุ่งนี้โทรมาใหม่นะครับสวัสดีคุณบัวชมพูนะครับนี่แฟนคลับของเราเลยนะครับ
ครับผม
โทรเข้ามาได้เลยนะฮะศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปดถึงเก้านะฮะถ้าสนใจเจนี่ฟูดโทรช่วงเวลานี้ทีมงานหยองลูกหยีส่งถึงบ้านอ่ะมาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณอะไรครับ
ธนากรครับ
ธนากรจากจังหวัดอะไรครับ
อำนาจเจริญครับ
อำนาจเจริญโอ้ยคนบ้านคุณต๋องเนี่ยอำนาจเจริญ
อำนาจเจริญครับผม ครับผมใกล้ๆอุบลครับอ่าชมหน้าทีวีอยู่ปะครับ
ครับ
รับชมช่องไหนครับ
เพลินใจทีวีครับ
เพลินใจทีวีนะครับพี่ต๋องใส่แว่นสีอะไรครับ
ครับ
สีดำครับ
อ่าสีดำ
สีดำนะฮะโอ
อ่าเปิด้โลดมาได้เปิดโลดอ่าแล้วครับป้ายแรกครับเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ป้ายต่อไปเจนี่ฟูดกล่องเล็กหรือเจนี่ฟูดกล่องใหญ่ครับ
ย เอาเปิดเลย
กล่องเล็กครับ
ขอให้เล็ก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 โอ
กล่องเล็ก ขอให้เล็กอ้าวโอ้ย้เป็นกล่องใหญ่นะไม่ได้แล้วพี่ต๋องเอ๋ยต้องพักดื่มเจนี่ฟูดสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาแจกซ่า
ยใหญ่ครับผม ครับผม ฮาเฮ
ฮา เฮ
เออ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 จะจะไป
ฟ้าคือคือโฟมากะโตเดกะโตเดกะโต
หมากระเตอมากระเตอกระเตอเสียงก็เตอ
ฟ้าคือคือโฟมากะโตเดหาเดียโฮโฟโตโซโซดูสาชาขาเราก็ไปจากโกมาลองโอโอ
โฟมากระเตอเดียกระเตอเดียกระเตอเสียงโกโกโลโกสาวสาว จ้า
ช่วงแจกซ่าฮาเฮ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพเจนี่ฟู้ด
เอ้
โอ้
ยแหมเพลงนี้มันคึกคืนจริงๆเลยนะฮะอ่ะ
ดังมาก เมื่อคืน
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่ช่วงที่สาม
ครับ
แจกซ่าฮาเฮ
ฮาเฮ
เอาละครับโทรมาได้นะครับศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปดถึงเก้าครับผม
ครับคุณไพศาลกับคุณนพพลนะฮะ
ฮะ
เราตัดสิทธิ์แล้วนะฮะได้ของรางวัลเรื่องกาแฟนะฮะเพราะท่านไม่ติดต่อมาเลยตัดสิทธิ์ไปแล้ว
ครับผม โอเคฮะเอาไว้โทรมาใหม่แล้วกันสวัสดีครับ
ฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่าชื่ออะไรครับ
สรัญญาค่ะ
สรัญญาเหรอครับ
ค่ะ
อ่าโทรจากที่ไหนครับผม
ที่บ้านค่ะ
ที่บ้านบ้าน
ที่บ้านรู้ที่บ้านมาจากจังหวัดอะไรครับ
สมุทรปรา
อยู่
อ๋อสมุทรปราการค่ะ
โอ้โห
สมุทรปราการนะฮะชมทางช่องไหนอยู่ครับ
นี่
พอใจค่ะ
พอใจตอนนี้อยู่หน้าทีวีป่ะครับ
อยู่ค่ะ
คุณเชษใส่กางเกงสีอะไรครับ
ใครนะคะ
คุณเชษเชิญยิ้มใส่กางเกงสีอะไรครับ
สี
สีอะไรครับ
สีเทาค่ะน้ำตาลน่ะ
เอาโอเคโอเคโอเค
อ่าโอเคอ่าโอเคนะฮะคุณสรัญญาครับป้ายแรกเป็นเจนิฟูดกล่องเล็กนะครับเจนิฟูดกล่องเล็กครับแผ่นต่อไปครับเจนิฟูดกล่องเล็กหรือเจนิฟูดกล่องใหญ่
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กกล่องเล็กขอให้เล็กขอให้เล็กโอ้โหเล็กแล้ว
อ้าวเล็กขอให้เล็กครับ อ้าวเล็กแล้วครับอ่าถูกต้องครับแผ่นป้ายต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กหรือว่าเจนิฟูดกล่องใหญ่
กล่องใหญ่ค่ะ
อ่าขอใหญ่
กล่องใหญ่กล่องใหญ่ขอให้ใหญ่โอ้โหเล็ก
โอ้โห ที่บนทรีเลยนะฮะไม่เป็นไรครับพรุ่งนี้โทรมาใหม่วางหูให้สนิทด้วยนะครับอ่าท่านที่อยากจะเล่นเกมนะศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปดถึงเก้านะฮะสั่งซื้อเจนิฟูดก็ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า สี่ ห้าครับผมอ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหเสียงดังฟังชัดชื่ออะไรครับ
ธรรมทัศน์จากกาญจนบุรีครับ
กาญจนบุรี
ธรรมทัศน์เหรอฮะ
ธรรมทัศน์
ครับ
ปิดเสียงทีวีด้วยธรรมทัศน์
ปิดแล้วครับ
อ่าชมทางช่องไหนอยู่
พอใจ
พอใจนะฮะพี่ต๋องใส่เสื้อสีอะไร
สีอาสีลายขาลายลายเสื้อลายสก๊อตนะครับ
ลายสก๊อตโอเค
ถูกต้องนะครับธรรมทัศน์ครับแผ่นป้ายแรกเป็นเจนฟูดกล่องเล็กครับ แผ่นป้ายต่อไปเป็นเจนฟูดกล่องเล็กหรือว่าเจนฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ครับ
ใหญ่ครับผมขอใหญ่ครับ
เอาละ
กล่องใหญ่แล้วนะครับแผ่นสุดท้ายครับเจนฟูดกล่องเล็กหรือเจนฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องใหญ่ครับ
ใหญ่ครับ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ขอใหญ่
โอ้ยเอาละ ควรคุณควรป้ายออกแล้ว
เปิดป้ายรางวัลครับเจนฟูดหนึ่งสองสามสี่ห้าครับแผ่นไหนครับ
เอาป้ายที่สามครับ
ป้ายสาม
ป้ายสามเปิดเลย
ป้ายสามท่านในพลและคุณควรออกไปเลยนะโอ้โห
ได้กาแฟนะครับปรุงสำเร็จนะฮะ รับไปเลยมูลค่าสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับขอบคุณมากครับ
โอ้เปลี่ยนป้ายอ่าโทร
นี่นะฮะโชคดีไปแล้วนะฮะจากกาญจนบุรีคุณธรรมทัศน์นะครับอ่ะโทรมาได้เลยฮะตอนนี้ศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปด ถึง เก้าครับรางวัลรอคุณอยู่นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ชื่อจริงนามสกุลจริงครับ
อรุณลักษณ์ภาคเกษีค่ะ
อรุณลักษณ์นะฮะโทรจากไหนครับ
อะไรนะคะ
โทรจากที่ไหนครับ
อยุธยาค่ะ
อยุธยานะฮะรับชมทางช่องไหนครับ
พอใจค่ะ
พอใจนะครับพี่ต๋องใส่กางเกงสีอะไรครับ
พี่ต๋องใส่กางเกงสีส้ม
โอ้สีส้มนะครับโอ้โห
เปิดเลยเปิดเลย
เปิดเลยครับ
เปิดเลย
นี่เจนิฟูดกล่องเล็กครับแผ่นต่อไปเจนิฟูดกล่องเล็กเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่อง
เร็วครับ
เร็วครับ
ใหญ่ค่ะ
ใหญ่ครับ
ของใหญ่ของใหญ่ใหญ่ขอใหญ่
ใหญ่นะครับ
ใหญ่จริงด้วย
แผ่นต่อไปนะฮะเจนิฟูดกล่องเล็กเจนิฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็กขอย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 เล็ก
ขอยเล็กโอ้โหเล็กจริงๆเอาละควรเหยสองป้ายแล้ว
เปิดป้ายครับมีเจนิฟูดหนึ่งสองสี่ห้าครับ
ครับ
เบอร์ห้าค่ะ
เบอร์ห้าเบอร์ห้าเบอร์ห้า
ขอยได้
แล้วนะครับโอ้โห
นี่
เป็นเสื้อเป็นเสื้ออ่ะให้ดูเลย
เสื้อ
เบอร์ห้าเบอร์ห้า
เป็นที่ระลึกจากทางรายการนะครับอยากได้แจ็คเก็ตหรือว่าเสื้อสโมสรเจนิฟูดครับ
เสื้อเสื้อสโมสร
เสื้อสโมสร
นะครับโอเคครับยินดีด้วยนะครับ
สีส้ม
ให้ชื่อชื่อที่อยู่หลังไมค์ด้วยนะครับอ่านะครับตอนนี้คุณธรรมทัศน์นะครับติดต่อกลับด่วนด้วยนะฮะคุณธรรมทัศน์ครับอ่า โทรมาได้ครับร่วมสนุกนะครับรางวัลของเรากำลังเข้มข้นนะครับตอนนี้นะฮะแจ็คพอตยังไม่ออกนะครับศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปดถึงเก้านะฮะ ถ้าอยากจะสั่งซื้อเจนิฟูดครับไปที่เบอร์พี่หยองได้หรือเบอร์ทีมงานของเรานะฮะเบอร์พี่หยองก็ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า สี่ ห้านะครับ
โทรช่วงเวลานี้ทีมงานหยองลูกหยีส่งถึงบ้าน
ส่งถึงบ้านเลยนะครับเอาเลยนะครับโทรเข้ามาด่วนเลยฮะของรางวัลเรายังมีเหลือนะฮะในพลก็ยังอยู่ในพันก็ยังอยู่
ครับเจนิฟูด สองพันสองร้อย บาทก็ยังอยู่รางวัลใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ครับผม
โทรเข้ามาได้เลยมาแล้ว
มาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อจริงครับ
ชื่อจริงคุณลุงนภาคเกาะค่ะ
คุณลุงนภาโทรจากจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดหนองคายค่ะ
หนองคายโอ้มาไก่เนาะอ่ารับชมทางช่องไหนครับ
เพลินใจค่ะ
เพลินใจนะครับนี่อยู่หน้าทีวีป่ะครับ ตอนนี้อยู่หน้าทีวีป่ะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่เลยฮะพี่เชษใส่เสื้อสีอะไรครับ
อะไรนะคะ พี่พี่พี่อะไรนะคะ
พี่เชษเชิญยิ้มใส่เสื้อสีอะไรครับ
พี่เจ้ใส่เสื้อลายไอ้ไอ้เสื้อลายสีน้ำตาลสีเหลืองค่ะ
โอเคโอเคมา
สีเหลืองนะฮะอ่าแผ่นป้ายนะครับแผ่นป้ายแรกเป็นเจนฟูดกล่องใหญ่นะครับ
อ้าว
เจนฟูดกล่องใหญ่ครับแผ่นต่อไปครับเจนฟูดกล่องเล็ก เจนฟูดกล่องเล็กเจนฟูดกล่องใหญ่แอบลิ้นพัน
กล่องเล็กไม่ใช่กล่อง
กล่องกล่องใหญ่ค่ะ
อ่ะใหญ่ขอใหญ่ขอใหญ่เอาละ
กล่องใหญ่ฮะ เอาละใหญ่นะครับต่อไปครับแผ่นสุดท้ายเป็นเจนฟูดกล่องเล็กหรือว่าเจนฟูดกล่องใหญ่ครับ
กล่องเล็กค่ะ
กล่องเล็ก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 โอ้โห
กล่องเล็กขอยเล็กขอยเล็ก เอ้ยเอาละครับ
สามป้ายละควรเฮ้ย
เปิดแผ่นป้ายครับเหลือหนึ่งสองและก็สี่ครับ
ขอขอขอสี่ค่ะ
ขอสี่ขอสี่ขอสี่
สี่สี่นะ สี่ขอให้เจอในพลขอให้เจอในพลโอ้โห
โอ้ ยได้รับนะฮะเจนพุทธกล่องเล็กมูลค่า สองพันสองร้อย บาทนะฮะให้ชื่อที่อยู่หลังไมค์แล้วนะครับขอบคุณมากคร
คัรับโทรเข้ามาได้เลย
บ เอาละครับ ยังได้อีกสายหนึ่งนะฮะได้อีกสายหนึ่งครับโทรเข้ามาด่วนแล้วครับตอนนี้ครับศูนย์ สอง หก เก้า สอง สอง แปด หนึ่ง แปด ถึง เก้านะครับเอามาแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ชื่ออะไรครับ
รณรงค์ประจินครับ
โอ้ปะจิน
รณรงค์อยู่ปาจีนนะฮะ
ครับผม
คุณรณรงค์นะฮะชมทางช่องไหนอยู่ครับ
เพลินใจครับ
เพลินใจนะฮะอยู่หน้าทีวีป่ะตอนนี้
มั่นใจ
อยู่ครับ
อยู่นะฮะพี่ต๋องใส่แว่นสีอะไร
สีดำ
ขาขาแว่นสีอะไรขาแว่น
เอาละ ขาแว่น
ขาแว่นมองไม่เห็นพี่แต่ยืนยืนเท้าเอวอยู่อ่ะ
ขาแว่น
โอเคถูก
เอา
ชูชูใส่กระเป๋า
ต้องฮะ เอามาเลยรณรงค์ป้ายแรกเป็น เจนฟูดกล่องเล็กครับอ่าแผ่นป้ายต่อไปเจนฟูดกล่องเล็กหรือเจนฟูดกล่องใหญ่ครับ
กอง
เล็ก เร็วเร็วเร็ว
ใหญ่ฮะ
กองใหญ่กองใหญ่
ใหญ่นะฮะขอใหญ่ครับอ่า
กองใหญ่เอาละ
ได้กล่องใหญ่ฮะแผ่นสุดท้ายครับเจนฟูดกล่องเล็กกับเจนฟูดกล่องใหญ่ครับ
เอาเล็กครับ
เอาเล็ก
เล็ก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 ขอให้เล็กขอให้เล็กโอ้โห
เอ้
เล็กจริงๆด้วย
ย เล็กจริงๆด้วยนะฮะเอาละครับตอนนี้นะฮะเหลือเจนฟูดหนึ่งสองครับป้ายไหนครับ
หล่นด้วย ในพลก็ได้พันนะ
เอาในพลป้ายหนึ่งครับ
ป้ายที่หนึ่งนะขอให้ได้นะเป็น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 
ในพลไปหนึ่งเอาละ โอ้โห
ได้ผลโอ้โห
นายพลคนขอนแก่นแจกเงินสด สองพัน บาท
อ่ายินดีด้วยนะครับให้ชื่อที่อยู่หลังไมค์ด้วยนะฮะคุณธรรมทัศน์ติดต่อกลับมาด้วยนะครับเอาละครับนี่ฮะยังได้อีกไหมฮะยังได้อีกนะครับยังได้อีกครับเวลาแล้วครับเร็ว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 
ครับ ครับผม ได้ไหม
อ่าเอาละครับแหมหมดเวลานะแผ่นป้ายที่เหลือครับพี่เชษฐ์
หมดแล้วเหรอเนี่ย นี่ไงก็ต้องเป็นนายพันแล้วครับนี่เงินสดหนึ่งพัน
นี่นะฮะ
บาท
วันนี้ต้องขอขอบคุณเจนิฟูดนะฮะผู้สนับสนุนของเราอย่างเป็นทางการเลยทีเดียว
ครับ ครับผม
นะฮะพรุ่งนี้นะฮะมาร่วมสนุกกันได้ใหม่นะฮะทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับผมต๋องชวนชื่น
ครับ ผมเชษฐ์เชิญยิ้มครับ
ลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ย